สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง diy ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้จะมาทำผ้าคาดผมกันค่ะ น่ารักน่ารัก ด้านหลังจะใส่ยางยืดนะคะ มีวิธีการทำที่ง่ายมากค่ะ ให้เตรียมผ้านะคะ ความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้าง สี่ นิ้ว แล้วก็ยางยืดสักสองนิ้วนะคะ ขนาดสักหนึ่งเซนติเมตร และผ้าที่จะหุ้มยางยืด ความยาว สอง นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว มาดูวิธีการทำกันนะคะ ให้พับผ้าเป็นสันทบนะคะ แล้วก็ให้วัด หนึ่ง นิ้วครึ่ง หนึ่ง นิ้วครึ่ง ตลอดแนวเลยค่ะ ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ในส่วนนี้ก็เย็บนะคะ โดยที่ให้ใส่ยางยืดเข้าไปได้ค่ะ ไปเย็บกันเลยค่ะ เราให้ใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดนะคะ แล้วก็นำทางค่ะ เมื่อกลับด้านออกมาก็นำไปรีดให้เรียบนะคะ ในส่วนนี้ก็ใส่ ยางเข้าไปนะคะ ในส่วนนี้ก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ด้านนี้ก็ติดเข็มหมุดไว้ก่อนค่ะ นำไปรีดให้เรียบก่อนนะคะ เมื่อรีดเสร็จก็ให้เย็บด้านที่เคยเย็บอีกครั้งนะคะ แล้วก็ให้พับ พับริมผ้าเข้าไปด้านในนิดหนึ่งค่ะ ในส่วนนี้ก็ เย็บซิกแซกไว้นะคะ จะได้ไม่หลุดลุ่ย แล้วก็นำส่วนนี้วางลงไปนะคะ แล้วก็หุ้ม แล้วก็นำไปเย็บให้แน่นค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะทำเหมือนกันค่ะ ซึ่งส่วนด้านหลังก็จะเป็นยางยืดนะคะ เสร็จแล้วมาดูกันอีกครั้งค่ะ ไปเย็บก่อนค่ะ เมื่อทำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลัง เย็บมือก็ได้ค่ะ
It's always a choice, you know, to say yes.
คลิปนี้ก็เป็นไอเดีย นำเศษผ้ามาใช้เกิดประโยชน์นะคะ ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Uh, with.